มีแต่ไม้แต่น้ำสูง
ลึกลึก
ตายแล้ว
ตรงกลางมันลึกมากเลย
ลึกอีหลีหานี่
บ้า
จะไปกลางกันตัว
ไม่ต้องลงมาบอกแล้วไง
แต่ว่า คันไปฟังเนี่ยมันไม่หลายถึงได้
หนี
เอาเออ
ไปอยู่ข้างบนไป
เห็นบ่มันของเห็นบ่ ของเดียวมันมาถือ
ไม่หลายปานนี้
มันขัดไว้จริงๆได้นี่
ใส่ยังบ่ไม่หลายปานนี้
นั่น
ลองมือหามันได้จักบาทสองบาท
จักลูกไปยุ่งอีหยัง หนีขึ้นมา
ขึ้นไปขึ้นไปกลับ
โอ้ยน้ำมันเย็นกูก็อยากอาบน้ำเหมือนกัน
มาไม่ทันนะ
พี่มาอาบอยู่พี่
แต่เก่าน้ำมันมาขึ้นหอดหุ่น
เอาแล้วบ่
นั่น ของดีดีเด้ค่อยๆไปเด้อขาดขาด มันมีมันก็ต้องถือ ไปขึ้นแก่พุ่นฟังพุ่น นี่จะคุไปหา ขนาดลงไปพุ่นหลังคนมันมีใหม่ขึ้นคือบ้านทั้งถึงมันใหม่หลาย
น้ำไหลเป็นตะมีหยังบ่เนาะ
ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอา
หมดทางละ
ยายเอ้ยตุกไปกินเนี่ยเด้อยายเอ้ย
อยู่บังใดสนั่นแม่สอนเมีย
ฮะ
สอนเมียอยู่บังใด
ไกลมาก
พูดได้ก่อน
สอนได้เมียมื้อเช้าอยู่ไส
อยู่บู ไปอีก
คือบ่ไปเนี่ยมันจังสิได้โอแรง
มาเบิ่งหมองนี่ซื่อบ่ได้มันก็ชวนเอาไปมันก็ได้3 บาทก็ได้ครึ่ง
นั่นล่ะ
ไปลอยเอา
เออ อันนี้ลูกว่าน้ำใสบ่เป็นตามีแหม
นี่สานี่ ไปหาต่อฟังพุ่น
เอาถุงผ้าอันนั้นน่ะ โอ้ย
กูได้กินน้ำลึก
ถุงผ้าอีหยังบ่อยู่นี่ก็เลย
แต่มันไผอหยังกูบ่เคยไผถุง
จาก เงินก็บ่มีจักบาท
กูหลุดเงิน
แม่มันดอก
ไผแม่มันหยังมันเงิน
บัตร
บ่ยานหยังยานแต่บัตรเสีย
เออ
เพราะบัตรมันมีค่าหลาย
ลงเอาเงินหมื่นกับบัตรนี่เด้
บ่ได้กินดอก เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อน
บ่เป็นตา
ปากมันเหียดบ่ได้กินมัน ห้อยเอาไม่ลง
รีบเอาตามคลองเลยวะ ก็ไม่เมืองล่อง
เอาขึ้นนี่ละขึ้นฟังนี่ละ
ไม่มีให้กินละ
นี่ เอออีหยังบาดกูนั่น กูค้ากูเดี๋ยวหน่อย ท่านขึ้นพุ่นน่ะน้ำ
มีหยังบ่บุ
เอ้ยกบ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  เอาไปกัน พี่เอาลงมาก่อนเอาก่อนเดี๋ยวกบกระโดดออก จิตไว้ก่อน ตุ้มเขา
หุ่ม
ตุ้มเขา
ตุ้มตุ้มตุ้มเชิงผาเขา
ตุ้มตุ้มตุ้มเอาตุ้มตุ้มเขื่อน
ตุ้มตุ้มจักตุ้มบ่ <laughs> เอาขึ้นมา
ไป ตัวเบลเลอร์เลยกบแม่
หือ
อย่าปาก ตาสิบ่หัน
เบิ่งนี่ล่ะมันเต้นไว้แต่เดินั่นน่ะ
นี่นี่
คุบเอาคุบเอาไว้นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่น
ห้า
คุบ
เอานี่นี่นี่
คุบไว้ก่อนทางนอกนั่นน่ะ
นี่นี่ดึงไว้
เออ
สิไปใส่โดน
ร้อน โอ้ยหนาว
แม่ก็สารโอ้กูหอม
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวแล้ว
ตัวเดียวนั่นแหละ
ไปทางหุ่นอีกห้าม
ไปนู่น ลงลึกเมื่อกี้ลงลึกคนเดินมาท่านไงมันไหวหน้าไหม
อืม
มันจะได้หลายตัวมันลอยออกก่อน
แมงดากัดผมเมื่อกี้นี่คือไหนแมงดานี่นี่นี่
หัวน้องนี่มันงามตัว
เอาไปให้วิทย์กินนี่แมงดานี่
อืม
ปลาผมดึกกับปลา
จะตีพ่อมึงนั่นแหล้ว
ของมัก
ได้ปลาทอแซงกับบ่เอาเด้กับมันมึงดาจอดก่อน
เรามากิน
มึงดาหอมตัวนี้ กันมาน้องนี่
ห่วงหยังล่ะอยู่ตรงรองนั่นคืองามแท้นั่นอยู่ตรงรองนั่นห่วง
กันมาน้องนี่มันต้องได้จังซี่
เอาเลยบ่
เดี๋ยว
อูตัวใหญ่กว่าเมื่อเช้าอีก อาบน้ำก่อน
โอ้ยอันนี้ไหม
ลงไป บ่ได้เลียซะเนาะ
หักขาเดี๋ยวมันก็ไปได้เด้
อืมเอาเว้ย
แม่พ่อบอกมีหอยเหรอแม่
แมงดาน้อยแมงดาน้อย
บ่หอยอยู่หอยพุ่น
ไม่มีหอย
มันบ่มีดอกหนองนี่มันมีหอยอยู่เที่ยดอก
หัวกูบ่แม่นติแม่
หอยอยู่หอยมองพุ่น
โอ้ยเสียดายแมงอันนี้ให้ เฮาหยิกหัวมันบ่ทัน มันบินไป
ว่า แต่น้ำ
เสียดายแมงข้าวสารให้
น้ำกับพ่อสูนน่ะเราลงจะไปโทษผู้อื่น ป้าหมอกน้องนี่มันงามกันยังวะ
กบกบ
กระสั้นแม่สิอยากมาหรือ
มันจะหัวกบเลย
อืมยังหัวกบ
เพราะว่ามันเป็นไม่อยู่ในนั้นไม่ครบนะแม่มัน
เฮาได้ตัวมันตัว
มาได้แต่ละสองตัวสามตัวนี่เดียว
เออมังเนี่ย
เออ เห็นว่ามันไม่ขินอย่างเงี้ยดิ
งามเนาะ
ส่วนสัก3-4 บาทกินหมด
เอาใช่รถ หาง่ายหรอก
ขอนเลย
ไม่คือเหมือนเศร้านี่
ถึงอันหวกมันเป็นตัวหวกมันบ่เป็นอันมุน
เศร้านี่โอ้ย กูจะไข่เอากูเซิงกูเสียดาย
ติ
ขันบ่เอาก็เสียดาย
พุ่นน่ะบินลงหนองอีกบินลงไป
ไปโหลด
อ๋อฟื้นเจ้าอ่ะ
ไปทาง ขนาดบาทเดียว
เฮ้ย
เนี่ยของเห็นหลานมาสอน ดีใจตัว หลานได้ไปอยู่ไปกินนั่นไปยาย
เดี๋ยวยากองด่าอีก มันจะขโมยของกู
แล้วบ่แพงดอก
เพิ่นอยู่ไสอยู่นี่
อยู่น้านี่ล่ะ
ตายแล้วสวรรค์
โอติ
<laughs> อีนี่ก็ได้
แล้วมันเนาะก็ยังว่าเดี๋ยวยากองด่าหนอก <laughs> คือเว้าคือเรานั่งอยู่เฮียน
ฉันนั่งอยู่หน้าเนี่ยฉันจะนั่งมองเนี่ยเอาขโมยของแก
ติ
มองไม่ได้คนจะเอาทำไม
บักจอยจะเอาทำไมสิ
สนใจหรอก
จอยจะเอาสักอย่าง
เดี๋ยวสอนแล้วลูกสอนเบิ่งหาได้ไปกินเพิ่นก็สิว่าตัว
แล้วก็ หัวตัวบัดนี้หัวขวนหัวขวนบักจอยตัว มันสิของไม่ขาดได้ลูกค่อยๆเฮ็ดแน่ ไม่
ไปบะ
ผ่าขาดกูบ่เสียดายเดี๋ยวกูยันสู้เก็บดอก
เพิ่นก็ว่าไปว่าดีซื้อสิได้กบสองตัวพุ่นก็
บัดนี้มันยังอีกอยู่ได้หนองหนึ่งอยู่หั่น หนองนั่นก็หวกหลายเด้
นั่นล่ะไป
อยู่หนองนั่น
ว่าทำไมเพื่ออะไรเนี่ย
เอามันก็ถามพ่อมึงตัวไปหอดนี่
เพื่อบ่ให้คนนำฟังลงได้
บักนางเกานี่มันลงใส่ดัง
หากินดีเนาะ
เฮ้ย หนองน้าแถวนี้ของมันเบิด
โอ้ ดูให้
ไปริมนะเดี๋ยวน้องจะไปข้างล่าง
โอ้จะรถจะออกไปรถจอดขวางทางไปเลย
เออเขาเข็นเองนั่นแหละ
เออมันเอาไปเองล่ะไปบ่ได้ก็ให้มันนอนอยู่หั่นล่ะ
อีหยัง
รถ จอดขวางทางเขาว่าซั่น มันซ้อนหัวเป็นตัว
เดินไม่ไหวเพราะลึกมันลอย
มันเศร้านี่ค่อยมุน
มันบ่มุน เอากบเอาใส่ละกบอ่ะ ติ
บอกว่าเอาถุงมามันก็บ่เอามาถุงผ้าแหล่พอหลายๆถุงกันนี่เก็บไปทิ่มหมด จะไปสูงเด้อฟังนั่นไม่หลายเด้อ
แม่นหยังบ่แม่นกบเขาติ
เห็นบ่ มันออกแล้ว
บ่มันเพิ่นจอดรถเพิ่นสิมาเบิ่งเฮาติ
เบิ่งก็สร้างดอก บ่ได้งึดเด้
อย่ามาเบิ่งติ
มาเบิ่งโลด
อุ้ยหินติ
หินจักยุง
มันโดนตลอดดิ
จะไปสูงกว่านั้นไม่มันหลาย
มันลึก ว่ายน้ำเนี่ยไม่ได้เดินนะเนี่ย
อันละวายไปโลด
บ่สิไปลง YouTube เดี๋ยวนี้
ไป
YouTube มันได้เงินหลายกว่าอัน หมู่ลูกลงเด้
เจ้
เออ
ไปลัดเขาทั้งคนอีก ขึ้นมองเก้านั่นล่ะ คน โอ้กูเย็นกูก็มีแห้งกันกูก็อยากลงน้ำเหมือนกันนะสู นี่แหละมาน้ำกันสองคนกับตา ลงก่อนแล้วกู ฮ้อนไหม ลงไปแล้วบ่ผ่าลงไปเด้ลงไปเล่นน้ำท่า จะไปสูงกว่านั้นมันหนามันไม่ นี่เอามาขึ้นป้องนี่คือเก่านี่มองป้องฮะลงเนี่ย
คนอยู่ข้างล่างเนี่ยมัน ไปไม่ได้นะมันดึกมันลึก
เอากูบอก
ไอ้บัวเอ้ย
กูย่านมึงมาขึ้นทางนี้เนาะ กูย่านมึงไปขึ้นหมองห้องหกกูก็บ่ไปเด้อ
งวดนี้ไม่ได้แล้วงวดนี้
บ่ยิกหัวมันมาอยู่ดิ
บ่
อีบินไปนี่
ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวโอเค ขึ้น
โอ้ยหดของไหม ข้างไหม
มีแล้วสู้ไอ้สองหนองไม่ได้เลย
เดี๋ยวสิไปเบิ่งหนองนั่น
ไม่ให้เล่นอีกเหรอ
นี่
อุ้ยแม่ข้าวสารแม่แม่
เอ้ยแม่ข้าวสารน่ะหลายโพด
เสียดายเนาะ
แต่เอามันบ่ทันว่ะ
เออเฮาหยิกมันบ่ทัน บินลงหนองคือเก่า
พุ่นเห็นบ่เอาใส่ขู่แล้วมันก็บินหนี
พูดถึงข้าวสารเอาไปห่อหมกไปแม่อร่อยนะ
มันหอมตัว
คั่วก็แซ่บเด้
กินดิบก็ได้
คั่วแต่มันน่ะก็หอม
กินดิบก็ได้
โอ้ยตายห่ากูเหยียบอีกละ
เอ้า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเอานี่ออก
แม่งข้าวสารแม่ แมงเต็มเลย
อู้นี่ไอ้นี่สวยว่ะไอ้บ่อนี่สวยว่ะ ขาวสะอาดดี
โอ้ยน้ำปลอดภัยเนาะบ่อนี่
น้ำใสดี หัวก็งาม
หัวก็สวย สะอาดดี
สะอาดดี เดี๋ยว
พุ่น
เริ่มเป็นแล้ว
เริ่มเป็นแล้วทีละ
เริ่มเป็นแล้ว
ไม่ยังละไปเหยียบยัง
เอา ก็สิเรียก
บ่ได้กบอีกเอาวางลงก่อน
เล่นน้ำก่อน
นี่เทื่อแรก อันนี้เทื่อสอง
เนี่ย
หาอยู่หากิน
เออนี่ในผ้านี่เนี่ย
หากิน
โอ้ยมางามแท้
ไปตอนซ้อนนี่ล่ะโอ้ยแม่สมาอนซ้อนได้ลูกเอ้ย เก็บเอาลูกหล่ะเก็บเอาปูเอาปูเอาปูพร้อม
ไอ้ลูกออสมันสะอาดดีอ่ะ
เอาแม่ก็สารก่อนจะเฝ้าเก็บ
โอ้ย
มัด
มันหยิกบ่ทัน
มึงไปยังก่อน มันหนีวุ่นๆเบิดแล้ว
หยิกมันบ่ทันมันบินลงหนองคือเก่า
บ่ทันกระทางมันได้จักเก้าตัว10ตัวก็เอาพุ่นน่ะมันยาวๆไปแล้วพุ่น นี่แหละมันกันสองคนกับตานี่ มันงอมมันจะแม่งก็สันแล้วว่ะ
พี่เวท
สร้างแล้วค่อยมัด
พี่เวท มีปลาชนขาด้วยอ่ะ ปลาช่อนอ่ะ
งมเอางมเอา
บ่แน่แล้ว
หยิบได้หลายกับบ่ได้เด้ หยิบมันบ่ตายมันกันวินหนีคือเก่า
ว้า ว้า เย็น เย็นมากเลย
เอา